ครับพบกันอีกแล้วนะครับ ครับไร่นายโกนะครับมื้อนี้ ระหว่างทางเนาะครับเนาะเดินทางมาสิไป ธุระอำเภอก็เห็นม้าครับพี่น้อง ม้า นี่นะครับ เป็นสัตว์ม้าไทยนะครับ เป็นสัตว์อนุรักษ์ที่เป็นตาอยากได้อยู่ครับ จะดึงมันแห้งเลยมันสิไร โอ้ยงามแฮงงามแฮง นะครับ
ต้องผู้หญิงเลย
ม้าไทยตัวผู้ตัวผู้ครับ
ตัวแม่บอกพ่อ
จักจักปีละลุง จักปีละตัวนี้
โอ้แบบ
ตัวนี้จักปีนี่
ตัวแม่ตัวแม่
สองปีบ่เสื่องได้เลยเนาะ โอ้สองปีครับพอพันพอพัน สองปีงามแฮงดื้อบ่ดื้อบ่ ปีหน้ามันใหญ่บ่ โอ้อยากได้อยากได้ ครับอู้หมา ตัวเมียตัวเมีย มามาตัวเมียมาตัวเมียมาตัวเมีย สีขาวโอ้แก้วแก้ว แต่เจ้าเดี๋ยวมันถีบเลยนะ มันถีบเลย มาครับ
มันบายไหนเนาะ
อยากเลี้ยงม้าเด้ออย่าบัดนี้อยากเลี้ยงม้าไว้แต่เอาไปขี่เด้อครับเด้อขี่ไปให้ไปหน้าเด้อนี่ บัดท่านี่
อยู่บนเกาะ
ดินบ่ดินบ่อ่า
มันบ่เห็นหยัง
โอ้ม้าตัวนี้กำลังสิตัวเมียครับ พร้อมสิผสมพันธุ์นะครับ เพิ่นเอามาเสื่องกันนะครับ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ
เอาว่ามันต้องการเขาแน่นอน
ไปเบิ่งไปเบิ่งคู่ใหม่ครับอยู่คอกเนาะ
เอาว่าเป็นหยังเอาว่าคือ